แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีดูไม่ดีนะคะทำเป็นเก่ง
ลาออก
ใช่ ฟังไม่ผิดหรอก confirm
แล้วอยู่ดีๆมันจะลาออกทำไมเนี่ย
แต่จะว่าไปนะ มันก็ทำตัวมันเองเหมือนกันนะ
โอ้ยไม่หรอก จริง ๆ แล้วมันเป็นอุบัติเหตุน้องปูเป้
เข้าข้าง
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ฟังก่อน จริง ๆ แล้วเนี่ย ฉันน่ะก็ยังโอ้โหสงสัยอยู่เลยว่าทำไมคุณหญิงอ่ะถึงไปมั่นใจได้ว่าน้องสร้อยอ่ะตั้งใจทำแบบนั้นได้จริง
อ๋อ ฉันพอจะรู้แล้ว
อะไรวะ
คงจะมีใครสารแหนบยุแยงคุณหญิงมาแซ่
แกว่าใครฮะ
อย่าโดนตัว
ให้มันน้อยๆหน่อยนะเว้ย ของแบบเนี้ยไม่มีมูล หมามันไม่ขี้หรอก
แกว่าใครเป็นหมา
อ้าว กูมองหน้าใครอ่ะ
มันมองหน้าใครวะ
มึงนั่นแหละ
เอาอินนี่
เฮ้ย
อย่ามีเรื่อง
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้านางสร้อยมันไม่ผิดจริงอ่ะ มันไม่ลาออกหรอกเว้ย เป็นแค่แม่ครัวหรืออาจจะงาบลูกชายเจ้าของบ้าน <laughs> รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่น อายไปถึงหมู่บ้าน อายไปถึงตำบล อายไปถึงอำเภอ อายไปถึงประเทศ ถึง international นู่นบอกเลย
อืมทำไมมึงไม่ไล่ประเทศให้ครบทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยล่ะอีงามไส้ แหมอีเยอะ
ฝ้ายไม่อายหรอก เราบริสุทธิ์ใจซะอย่างอะทำไมต้องอายด้วย
แล้วแกจะลาออกทำไม
แค่เราปิดบังคุณหญิงทุกวันนี้มันก็แย่แล้วนะป้า ให้คุณหญิงไม่ไว้ใจฝ้ายคนเดียวก็พอแล้ว อย่าให้ท่านต้องไม่ไว้ใจป้าอีกคนเลย
เพราะนางอนงนั่นคนเดียวเลยสารแหน่นัก ฉันจะไปจัดการมันเอง ให้มันรู้ฤทธิ์เดชอีแก้วมีดบินซะบ้าง
โอ้ยอย่าเลยป้า อย่าเลย
แกจะห้ามฉันทำไมวะ จะปล่อยให้มันใส่ความแกข้างเดียวงี้เหรอ
ใครจะคิดยังไงก็ช่าง เรารู้ตัวเราดีที่สุด ยังไงวันหนึ่งอะฝ้ายก็ต้องไปจากที่นี่อยู่ดี ไปซะแต่ตอนนี้แหละ เรื่องมันจะได้จบ ฝ้ายอะไม่อยากให้ป้าเดือดร้อน เชื่อฝ้ายนะป้า ให้มันจบที่ฝ้ายเนี่ยแหละ อย่าไปต่อความยาวสาวความยืดเลย
แล้วแกจะกลับบ้านเลยเหรอ
ยังไม่อยากกลับหรอกป้า ยังได้เงินไม่ครบเลย
อ๋อ แล้วแกจะไปอยู่ไหนวะ
ไอ้สร้อยยังไงอะก็ไลน์มาทักทายกันบ้างนะเว้ย
จะมีเวลาแล้วสงสัยจะต้องหางานใหม่จนขาขวิด
น้องสร้อย พี่สัญญาว่า เออพี่จะดูแลพืชผักสวนครัวรดน้ำไม่ให้มันเหี่ยวเฉาเลยนะจ๊ะ
ฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
โอ๊ยจะไปก็รีบไปไปพี่รีพี่ไรกันอยู่ได้ถ้าเกิดว่ารักกันมากนะก็ลาออกกันไปให้หมดเลยไป
อ้าวดูนี่
แกไม่ต้องมาปากดีเลยนางนงเดี๋ยวไอ้สร้อยไม่อยู่แล้วแกก็ต้องรับผิดชอบเรื่องอาหารคนเดียวทั้งหมด แกเตรียมตัวไว้ให้ดีเลยแล้วกัน
อืมอืม ฉันไปแล้วนะ
บอยบอย
รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะสร้อย
ควรจะรีบไปได้ตั้งนานละ
อวยพรเขา
ขอบคุณคุณตี้มากเลยนะคะที่รับสร้อยเข้าทำงานนะคะ
เออเดี๋ยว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 นี่ฉันพูดตอนไหนยะว่าฉันจะรับหล่อนเข้าทำงานอ่ะ
โอ้โหก็สร้อยรู้ค่ะว่าคุณตี้ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วเพราะคุณตี้อ่ะเป็นทั้งคนสวย ใจดี มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนี่คะ
นี่ไม่ต้องมาหลอกชมฉันเลยอย่าฉันน่ะช่วยเหลือเฉพาะผู้ชายและนักศึกษาชายเท่านั้นอย่าส่วนชะนีอย่างหล่อนเนี่ยนะ <laughs> บาย
โหก็คิดซะว่าประเดิมสร้อยเป็นคนแรกไงคะนะคะคุณตี้ไหนๆคุณตี้ก็สอนสร้อยมาตั้งเยอะแล้วอะรับสร้อยเข้าทำงานเถอะนะคะ รับรองเลยค่ะว่ามงที่สามมาแน่ค่ะ
ไอ้อารับก็ได้นี่แต่ที่รับเนี่ยนะเพราะว่าฉันสงสารหล่อนนะยะเห็นว่าหล่อนกำลังลำบากอยู่
ขอบคุณคุณตี้มากเลยค่ะที่รับสร้อยเข้าทำงานแถมให้เงินเดือนตั้งสามหมื่น
เว้ยยังไม่ได้พูดเลยสักคำหนึ่ง ดีดีนี่ฉันบอกเลยนะฝีมือแบบหล่อนเนี่ยนะหมื่นห้าฉันยังคิดดูก่อนเลยยะ เฮ้ย
นี่คุณ วายไปทะเลอ่ะทำไมคุณถึงไม่บอกฉัน
อ้าว นี่คุณรู้แล้วเหรอครับ จริงๆคุณจะตามไปก็ได้นะครับ
ตามไปบ้าอะไรล่ะเขากลับกันมาหมดแล้วอ่ะ
เสียใจด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าครั้งหน้าเนี่ยวายไปไหนอีกอ่ะคุณค่อยตามแล้วกันเนาะ
นี่คุณ คุณคิดจะกันท่าฉันกับวายให้ได้เลยใช่ไหม
คุณริต้าครับ ขอโทษทีนะครับ ถ้าเจ้าวายเนี่ยมันอยากให้คุณริต้าไปด้วยจริงๆแล้วแล้วก็ต่อให้ผมกันท่ามากแค่ไหนอ่ะมันก็คงหาทางบอกคุณได้ครับ ที่ผมพูดเนี่ยเข้าใจนะครับ เออแล้วก็ ไม่ต้องตามผมเข้าไปนะครับ แต่งตัวขนาดนี้ น่าจะหนาวตายนะครับ
อย่าโมโหไปเลยครับ
คุณก็อีกคนนึงไม่คิดจะช่วยฉันบ้างเลยเหรอ
คุณก็ต้องเข้าใจวายมันบ้าง มันก็มีคู่หมั้นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเบื่อเมื่อไหร่เนี่ย มันก็ติดต่อมาหาคุณเองนั่นแหละครับ ผมว่าคุณเองเนี่ย ก็น่าจะหาอะไรแก้เบื่อทำ ดีกว่าไหมครับ
เข้ามา คราวนี้เอาอะไรมาให้ฉันกินอีกล่ะสร้อย
บ่แม่นสร้อย แต่อ่อยเด้อค่ะ สร้อยมันบอกไว้อะค่ะให้เอาชาขึ้นมาให้ <laughs> นี่ค่ะชาคาลามาย
คาโมไมล์
นั่นล่ะค่ะดื่มร้อนๆจะได้หลับสบายค่ะสร้อยมันบอกไว้ พูดไปแล้ว ก็คิดถึงสร้อยมันนะคะ
ขอบใจมากนะแต่ ออกไปได้แล้วฉันจะทำงานต่อ
ค่ะค่ะ
คุณเดี๋ยวนี้คนเราก็เชื่อพวกอินฟลูเอนเซอร์พวกที่มีชื่อเสียงทั้งหลายมากกว่าโฆษณาซะอีก และถ้าคนนั้นดังมากนะคนก็จะยิ่งเชื่อมากนะคุณ
และลื่นรถอย่างนั้นเหรอ
ไอ้วาย แกมาคุยกับฉันเลยแกทำแบบนี้ได้ยังไงวะฮะ
ฉันทำอะไรวะ
ก็แกยอมให้คุณสร้อยลาออกทำไมแกไม่ห้ามเธอไว้
แล้วแกรู้ได้ไง
ก็ฉันไลน์คุยกับเธอเมื่อคืน
นี่ ยังจะคุยกันอีกเหรอ
ทำไมฉันจะคุยไม่ได้วะ ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นลูกจ้างกันแล้วนะเว้ยใช่ไหม
เออแล้ว ยายนั่นกลับถึงทุ่งทองเรียบร้อยดีใช่ปะวะ
กลับอะไร ตอนนี้เขาได้งานใหม่แล้วที่ภัตตาคารไลลาล่าซิตี้ ฉันบอกแกแล้วนะเว้ยว่าคนมีความสามารถแบบนี้ที่ไหนเขาก็พร้อมจะรับ
ไลลาล่าซิตี้เหรอวะ
อืม
เอาเฮ้ยอยู่กันครบเลย แล้วเป็นไงบ้างวะไปเที่ยวมาสนุกไหม
งานงานวะ
งานงานอะไรวะ ไปเที่ยวผ่อนคลายมาทั้งทีแถมไปกับสาวด้วยมันก็ต้องสนุกดิวะ
เออ สนุกก็ได้เว้ย สนุกโคตร
ๆเออแล้ว เรื่อง product ใหม่ของแกตกลงจะยังไง
เรื่องนั้นน่ะ ฉันว่าฉันมีวิธีแล้วว่ะ ที่จะทำให้ยอดขายของเรากลับมาปังๆแซงหน้าไอ้ขี้ก๊อปโรงงานนั่นน่ะ
ไล่แผนที่แกว่า คืออะไรวะ
น่าจะเป็นเพราะว่าน้ำในบึงเนี้ยเสียจ้ะ
ต้องเป็นน้ำเสียจากโรงงานของเสี่ยทวีศักดิ์แน่ๆเลยครับ
เรายินดีที่จะจ่ายให้หม่อมตามที่ต้องการเลยครับ
ไปหาไอ้พวกหิวเงินคนอื่นเถอะ
เจอเธอต้องสายหัว